สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Maypitch อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มาเจอกันใน รถเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปทำบุญกันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่12วันนี้วันที่12แล้วนะคะ ทุกคนก็ นั่นเลยค่ะ เราจะไปทำบุญปีใหม่กัน เพราะว่าจริงๆ ปกติจะทำบุญตอนวันแบบวันที่1ใช่ไหมแต่วันที่1ด้วยโควิดเนี่ยมันก็เลยไม่มีการทำบุญตักบาตรเกิดขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงนั้นรถเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมากเราก็เลย จะมาทำบุญกันวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันเลย ตอนนี้เราถึงวัดแล้วนะคะทุกคน นี่เราเอาข้าวซอยที่คุณยายทำแล้วก็น้ำแล้วก็ขนม มาทำบุญนะคะ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศกันเลย
อาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสักดี
ชีระนานนานป้อพระสงฆ์
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยู่ที่วัดมงคล เพราะว่าตอนนี้จังหวัดน่านปิดวัดเขาเรียกว่าอะไรวัดที่เป็นวัดท่องเที่ยว เช่น วัดภูมินทร์วัดช้างค้ำวัด ต่างๆ แต่ว่าวันนี้เรามาทำบุญที่วัดมงคล เพราะว่าวัดมงคลไม่ได้เป็นวัดที่เป็น
ท่องเที่ยว
ไม่ได้เป็นวัดที่ท่องเที่ยว ก็เลยความเสี่ยงต่ำก็เลยยังไม่ได้ปิดนะคะ ก็เลยมาทำบุญที่วัดนี้ได้โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน นั่นก็คือจะเป็นข้าวซอยที่เราทำไปทำบุญนั่นแหละ ก็คือทำเผื่อทานเองด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้าวซอยหน้าตาเป็นยังไง นี่ทุกคนเรา มาทานข้าวซอยกันดีกว่าค่ะ ที่บ้านเมย์เนี่ยชอบทำเป็นข้าวซอยไก่นะ แต่ว่าวันนี้มีปีกไก่ด้วยใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นน่อง ซึ่งจริงๆก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกเอาเนื้อสัตว์ประเภทไหนเนาะ บางคนไม่ชอบไก่ก็จะเป็นข้าวซอยหมู ข้าวซอยเนื้ออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลย นี่เมย์เติมแค่แบบพริกนะ นี่คำใหญ่มาก ค่ะทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนไปทำบุญแล้วก็กินข้าวไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ ก็วันนี้เมย์ก็คงเก็บภาพมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้บุญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ วันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เมย์ด้วยนะคะ ตอนนี้ จังหวัดน่านอุณหภูมิ ต่ำมากแล้วก็หนาวมากลมเย็นมากนี่ใส่เสื้อ 2-3 ชั้นแล้วก็ยังหนาวอยู่นะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย